เรื่องตอนนี้ที่เกี่ยวข้องกับทางพวกเรามากที่สุดคือเรื่องคดีของน้องแตงโม ผมเห็นความดีด้า กระสันต่างๆของฝ่ายโจทก์ และจำเลย เป็นคดีความที่ผม เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตของผมที่ โจทก์และจำเลยมีความสุข ดีใจมาก แล้วเป็นคดีความอันแรกที่ผมเห็นว่าเป็นการ ร่วมมือและบิดเบือน เรื่องหลายๆเรื่อง หลายคนนะฮะไม่ว่าจะเป็นทนายความหรือว่าไม่ว่าจะเป็นจำเลย ออกมา กระแสอาจารย์ปานเทพ แล้วก็มีกระเซ็นกระสายไปทางผมบ้าง ผมก็ได้แต่ขำ ผมก็นึกในใจว่าเอ๊ะไอ้พวกนี้เนี่ยมันยังไม่รู้ว่า คำพิพากษาเนี่ย เมื่ออ่านดูอย่างละเอียดแล้ว ผมกับอาจารย์ปานเทพและทีมงานผมอ่านอย่างละเอียดแล้วเนี่ย มันมีช่องโหว่มาก แล้วหลายๆช่องโหว่เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึง การสมรู้ร่วมคิดกันระหว่างอัยการ และก็โจทก์ร่วม คือคุณแม่น้องแตงโม ข้อมูลต่างๆก็คือข้อมูลที่ปั้นกันขึ้นมาตั้งแต่ต้น นะฮะไม่มีข้อมูลอะไรใหม่ ก็คือข้อมูลตามสำนวน ที่ทำกันมา แล้วก็บิดเบือนสำนวนให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ อันแรกเนี่ยท่านผู้ชมครับที่เป็นแฟนของพวกเราสบายใจได้ จริงๆแล้วคำพิพากษาเนี่ยถ้าอ่านให้ดีๆมันคือเชือกที่คล้องคอ ฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยทั้งตำรวจอัยการและในที่สุดไปจนถึงจำเลยหลายคน คล้องคอยังไงเอาไว้ผมค่อยๆเปิดทีละประเด็นทีละปมก็แล้วกัน ที่แน่ๆนะฮะท่านผู้ชมครับ เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยเข้ามารับเรื่องตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธันวามกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษายนหก หกเดือนพอดี คดีเนี่ยดำเนินมาแล้วตั้งสามปี มันเกิดเหตุก็เพราะว่าอาจารย์ดอกเตอร์ธวัชชัย ซึ่งอันนี้ต้องให้เครดิตของคุณอัจฉริยะ ไว้ก่อน เพราะคุณอัจฉริยะเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่อง อุบัติเหตุคุณอัจฉริยะยังเชื่อมั่นว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรม ก็เป็นว่าอาจารย์ธวัชชัยเนี่ยพันเอกธวัชชัยซึ่งท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องทางด้านนิติเวช ของผู้ที่ประสบอุบัติเหตุ ท่านหอบทุกสิ่งทุกอย่างมาให้อาจารย์ปานเทพดู แล้วท่านบอกว่าท่าน เอาข้อมูลข้อเท็จจริงที่ทำให้เห็นว่า มันเป็นไปไม่ได้ตามคำพูด หรือคำกล่าวหาหรือสำนวนที่พวกนั้นทำคำถามที่ทุกคนจะต้องพูดกัน เป็นเสียงเดียวกันก็คือว่า เขาบอกว่าน้องแตงโมนั้นเสียชีวิตเพราะว่าเดินจากหัวเรือมาท้ายเรือเพื่อปัสสาวะ ในการนี้เนี่ย เราพยายามชี้เห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเรือกำลังวิ่งแล้วจะปัสสาวะได้ยังไง ฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยร่วมกันท่านผู้ชมฟังให้ดีๆนะโจทก์และจำเลยร่วมกันเอาพยานหลักฐานซึ่งเป็นเพื่อนฝูงสนิทของน้องแตงโมรวมถึงแม่บ้านว่าน้องแตงโมเป็นคนที่ บ้าระห่ำ ปวดท้องฉี่ที่ไหนก็หยุดรถก็วิ่งเข้าข้างๆทางแล้วก็ลงไปฉี่คือทำได้ทุกอย่าง ไอ้คำให้การแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่น่าจะฟังขึ้น เพราะว่ามันต้องดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนเรือจริง คำถามที่ทุกคนต้องพูดกันให้ชัดเจนว่า น้องแตงโมเดินมาจากหัวเรือมาถึงท้ายเรือแล้วปัสสาวะนั้นมันเป็นไปได้แค่ไหน คำกล่าวหาว่าบาดแผลที่เกิดจากน้องแตงโมนั้นเพราะว่าปัสสาวะแล้วก็ ตกน้ำ โดนใบพัดเรือฟาดทำให้เกิดมีบาดแผลในร่างกาย ซึ่งทางอาจารย์ปานเทพแล้วคุณหมอธวัชชัยและคุณอัจฉริยะก็พยายามพิสูจน์ จำลองเหตุการณ์ขึ้น ก็โดนพวกไอ้บ้าบอคอแตกซึ่งสมรู้ร่วมคิดกันเนี่ย เอามาล้อเลียนกันหลังจากคดีจบแล้วว่าจำลองเหตุการณ์มันจะเป็นไปได้ยังไง ถ้าจำลองเหตุการณ์มันเป็นไปไม่ได้แล้วทำไมในคดีความทุกคดีความ ตำรวจต้องจำลองเหตุการณ์อาชญากรรมที่เกิดขึ้น พวกคุณนี่เลอะเทอะ เลอะเทอะมาก ยิ่งยายแซนซึ่งเป็นกระเทย ออกอาการอย่างหนัก นะฮะ ยายกระติกอีกคนหนึ่ง ไม่เป็นไรเรื่องนี้ ทั้งหมดนี้ก็ตั้งอยู่บนสมมติฐานว่าอะไรมะ ว่าน้องแตงโมอยู่บนเรือ แต่ท่านผู้ชม ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่สมมุตินะ ถ้าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ พิสูจน์ได้ว่าน้องแตงโมไม่ได้อยู่บนเรือตอนนั้น พวกคุณจะว่ากันยังไง ผมเข้าใจว่าแล้วตรงนี้เองที่ ดี เอส ไอ กำลังทำอยู่ น่าสนใจมากท่านผู้ชมเราต้องแยกเรื่องนี้ให้ถูก ดี เอส ไอ ไม่ได้สนใจสำนวน ดี เอส ไอ กำลังดำเนินการเพื่อชี้ให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและอัยการนั้น ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบ เสกสรรปั้นแต่งคดีความต่างๆมีทั้งประจักษ์พยานและก็หลักฐานเป็นตัวประกอบองค์ประกอบในการที่จะพูด พูดเสร็จนั้นออกมา มีถึงแม้กระทั่งหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ทางผู้เชี่ยวชาญทางภาพถ่ายซึ่งอาจารย์ปาเทพเอาขึ้นมาให้ดู ว่ากลุ่มพวกสมรู้ร่วมคิดพวกนี้เนี่ย พยายามทำออกรูปให้เห็นว่า น้องแตงโมและก็ยายกระติกซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวนั้นนั่งอยู่ท้ายเรือ แต่ดูกันเรียบร้อยแล้วผู้เชี่ยวชาญทางภาพมาดูแล้วบอกว่ารูปนี้ตัดต่อ ตัดต่อ มันก็ยิ่งทำให้ความเชื่อว่าน้องแตงโม ไม่ได้อยู่ในท้ายเรือ และก็มีโอกาสสูงที่ไม่ได้อยู่บนเรือแต่ต้องการที่จะเอาภาพอันนี้เนี่ยเอามาเป็นตัวองค์ประกอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ธวัชชัยอาจารย์ปานเทพพยายามทำก็คือว่า พยายามบอกว่าสำนวนการสอบสวนนั้นมีช่องโหว่มากมาย นะฮะ ส่วนตำรวจก็หัวชนฝา พยายามทำให้ว่าถูกต้องหมดทุกทุกอย่างทุกประการ นะฮะแต่ตำรวจแก้ข้อกล่าวหาที่เราว่ากันไปเนี่ย แบบประเภทแก้ไม่ออก มีตำรวจหลายคนจะเข้ามาพบพวกผมมาชี้แจง พอนัดเข้าไปจริงๆแล้วแม่งไม่กล้ามาสักคนเลย เพราะกลัว กลัวอาจารย์ยิบมันเรา เพราะอาจารย์ปานเทพแกเป็นคนที่ละเอียดมาก ทีนี้เรามาดูถึงคดีความกันนิดหนึ่งก่อนผมจะพูดเรื่องนี้ต่อ ข้อที่หนึ่งเนี่ยที่ผมตั้งข้อสังเกตโจทก์นี่คืออัยการ ซึ่งได้รับสำนวนมาจากตำรวจ ยื่นคำฟ้องเป็นทิศทางเดียวกับ เป็นทิศทางเดียวกับความต้องการของจำเลย ก็คือแตงโมเดินจากหัวเรือไปท้ายเรือด้วยการเมาสุราไปปัสสาวะท้ายเรือตกน้ำโดนใบพัดเรือเสียชีวิตเอง เพราะฉะนั้นแล้วทั้งโจทก์และจำเลยเนี่ย ยืนยันเห็นพ้องกันถึงสาเหตุการตาย ข้อที่สองท่านผู้ชมครับ พยานโจทก์ทั้งหมดให้การเป็นประโยชน์ต่อจำเลยทุกคน เชื่อว่าแตงโมเมาไปปัสสาวะท้ายเรือและโดนใบพัดเรือขนาด คนแฟนของยายกติกยังเป็นพยานโจทก์ แฟนกติกมาเป็นพยานโจทก์นะ กติกคือจำเลย ทั้งตำรวจข้าราชการกรมเจ้าท่าทนายหมด ตลกมาก งานนี้เนี่ยจำเลยโดยเฉพาะยิ่งโจทก์ร่วมนะฮะ ที่น่าผิดหวังคือแม่ของน้องแตงโม มีข่าวว่านั่งเจรจากันเรื่องเงินเรื่องทองผมไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริง จำเลยหลายคนจำเป็นต้องควักเงินควักทองเพื่อปิดปากแม่แตงโม ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าจริงไม่จริงแต่ว่า ข่าวมันแรงเหลือเกิน และยิ่งดูพฤติกรรมของแม่น้องแตงโมแล้วยิ่งทำให้ ค่อนข้างที่จะหวั่นไหวกับข่าวลือพวกนั้น ข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญมาก ทนายความของพยานพยานพยานโจทก์ร่วม ตัดพยานและหลักฐานทั้งที่เห็นว่าการสืบสวนสอบสวนมีพิรุธและเงื่อนงำทั้งหมด ตัดพยานเลย พยานคนไหน เอาหลักฐานมาจะให้การ อันจะทำให้คำพิพากษาออกมาว่าไม่ใช่อุบัติเหตุนั้นตัดทิ้ง ทำไมต้องทำเช่นนั้น เพราะธงมีอยู่แล้วไง ว่าน้องแตงโมต้องไม่มีข้อสงสัยในเรื่องอุบัติเหตุต้องเป็นอุบัติเหตุเท่านั้นเพราะนั่นคือข้อตกลงกันข้างหลัง แล้วก็มีการแบ่งเงินแบ่งทองกันเรียบร้อยแล้ว ตลกมาก ซึ่งในเดิมทีพยานที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวต่างๆการสอบสวนไม่ว่าจะเป็นบินบรรลือฤทธิ์ หรืออาจารย์ดรธวัชชัย ไม่ถูกเรียกมาเป็นพยานเลยแม้แต่นิดเดียว ลำพังแค่เจตนาตรงนี้ท่านผู้ชมก็ดูออกใช่ไหมว่า งานนี้เนี่ย ทนายร่วมโจทก์และฝ่ายโจทก์ ทั้งอัยการทั้งคุณแม่แตงโมซึ่งเป็นพยานซึ่งเป็นโจทก์ร่วมนั้น ได้ตั้งธงเอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าต้องไม่มีเรื่องอะไรที่ก่อให้เกิดความสงสัยว่าน้องแตงโม ไม่ได้ตายด้วยอุบัติเหตุ ใครก็ตาม ตอนแรกก็เอาอาจารย์หมอธวัชชัยเนี่ย ตั้งเอาไว้เพื่อเป็นพยานก็เลยใช้อำนาจของโจทก์ ตัดพยานทิ้งเลยไม่ต้องมาละทั้งทั้งที่นัดไว้เรียบร้อยให้มา อันนี้ก็อีกเจตนาหนึ่ง ซึ่งทำให้เรา พอจะเข้าใจได้ว่าเพราะอะไรเพราะว่ามันมีธงอยู่แล้ว เงื่อนงำทั้งหมดนี่มันมีมาก หลักฐานที่พยานโจทก์ที่ถูกตัดทิ้งไปนั้นไม่ให้ออกมาให้การเนี่ย มีหลักฐานให้เห็นว่าการสืบสวนสอบสวนมีพิรุธและมีเงื่อนงำทั้งหมด ในคำพิพากษาท่านผู้ชมรรู้สึกไหมว่าไม่ปรากฏคำพิพากษากล่าวถึงหมอนิติเวช ในการวินิจฉัยบาดแผล แต่กลับ ปรากฏเฉพาะคำพิพากษาของข้าราชการกรมเจ้าท่าในการให้ความเห็น เรื่องบาดแผลแทนหมอนิติเวชเอากับเขาสิ แม่งเอากรมเจ้าท่า มาทำเก่งกว่าหมอหมอนิติเวชเรื่องบาดแผล ไอ้ผมอยากรู้มันไอ้ชื่อข้าราชการกรมเจ้าท่าคนนี้ที่อยู่ที่ไหนนี่เดี๋ยววันหลังจะตามไปเช็คบิลมันซะหน่อย คือผมจะถามมันตรงๆว่า โทษนะท่านผู้ชม ไอ้วรนุช มึงนี่รู้เรื่องบาดแผลเท่าไหร่ว่ามึงอยู่กรมเจ้าท่า และไอ้ตรงนี้เองที่ทำให้การจำลองเหตุการณ์ที่อาจารย์ปานเทพและคุณณวัฒน์ ได้ทำโดยเอามิสแกรนด์ทั้งหลายที่เสียสละ เอามาลงน้ำให้ดูว่าตกน้ำยังไง ครูฝึกสอนว่ายน้ำครูนิตาก็กระโดดลงไปเลยในท่าทีจุดทุกอย่าง ที่แตงโมยืนอยู่แล้วอ้างว่าตกน้ำตกไป ท่านผู้ชมครับโดยหลักธรรมชาติไม่ต้องมีอะไรมาพิสูจน์เลย ท่านผู้ชมนั่งอยู่เรือลำหนึ่ง เรือของนายปอเนี่ยแหละ แล้วเรือมันวิ่งอยู่ แล้วจู่ๆเนี่ยบอกว่าแตงโมเดินมาที่ท้ายเรือแล้วฉี่แล้วตกน้ำเรือไม่ได้หยุดให้น้องแตงโมเนี่ยฉี่นะวิ่งอยู่ แค่ตกน้ำไปเนี่ย แค่หนึ่งหรือสองวินาทีเท่านั้นเนี่ย ไม่ถึงสามวินาทีนับหนึ่งสองสามแค่ตกน้ำไปปั๊บระยะห่างจากเรือที่ห่างจากจุดตกน้ำก็ห่างไปแล้วเกือบสิบเมตรแล้วจะไปโดนใบพัดยังไงวะ ยังไม่นับถึงข้อเท็จจริงจากการพิสูจน์มาว่า ไม่มีเราคนตกน้ำแล้วโดนใบพัดเรือ ข้อพิรุธต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไม่ได้เอามาอยู่ในสำนวนการสอบสวนเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มี เพราะฉะนั้นแล้วถึงเป็นการฮั้วกัน สมรู้ร่วมคิดกัน นะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ไอ้พยานหรือไอ้จำเลยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปอโรเบิร์ต รวมทั้งยายแซนหรืออะไรพวกนี้เนี่ยให้การไม่ตรงกันสักที เดิมทีบอกว่าไม่เห็นแตงโม ตอนหลังพอถูกซัดจากพวกผมไปก็อ้างบอกเห็นแตงโมเดินเกาะกราบเรือสิบวินาทีจากไม่เห็นกลายเป็นเห็น คือพยานของจำเลยนั้นให้การเชื่อถือไม่ได้ถ้ามีการเอาประเด็นนี้ขึ้นมา ศาลก็จะพิจารณาแล้วว่าพยานจำเลยก็คือในโรเบิร์ตหรือในปอนั้นให้การไม่น่าเชื่อถือเพราะให้การไม่ตรงกันสักเรื่องหนึ่ง และนี่คือสะท้อนให้เห็นถึง ความบกพร่องของเจ้าที่ตำรวจในการทำสำนวนนี้ ข้อที่สี่ทั้งปอและโรเบิร์ตต่างเป็นผู้ขับเรือ มันมีสองคดีคดีหลักกับคดีอุบัติเหตุ รีบชิงสารภาพในคดีหลัก ส่วนคนบนเรือที่เหลือน่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ตัวเองไม่ใช่คนขับเรือไม่ใช่ลูกเรือเป็นแค่ผู้โดยสาร ข้อที่สี่ทั้งปอและโรเบิร์ตต่างเป็นผู้ขับเรือ มันมีสองคดีคดีหลักกับคดีอุบัติเหตุ รีบชิงสารภาพในคดีหลัก ส่วนคนบนเรือที่เหลือน่าจะรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่า ตัวเองไม่ใช่คนขับเรือไม่ใช่ลูกเรือเป็นแค่ผู้โดยสาร ก็เลยไม่ได้มีหน้าที่โดยตรงจึงไม่เข้าข่ายข้อหาประมาททำให้ผู้อื่น ถึงแก่ความตาย ช่องว่างทางกฎหมายแบบนี้ทำไมทนายและอัยการ ถึงรู้ตั้งแต่ต้นล่ะ ก็เพราะว่าทนายและอัยการทนายโจทก์และอัยการ สมรู้ร่วมคิดกันไง ว่าต้องทำให้มันออกมาในรูปแบบ อุบัติเหตุ ส่วนทนายเดชาพยายามโวยวายก่อนข้อห้าถึงคำพิพากษาพยายามโจมตีอาจารย์ปานเทพและบ้านพระอาทิตย์ ผมเชื่อโดยส่วนตัวว่าเป็นการเบี่ยงเบนจริงๆแล้วเนี่ยออกมาโจมตีก่อนคำพิพากษาโจมตีอาจารย์ปานเทพหนักเลยเพื่อเบี่ยงเบนกระแสกลบเกลื่อนผลของคำพิพากษา ซึ่งรู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะออกมาในแนวไหน ศาลยกฟ้องข้อหาประมาททำผู้อื่นถึงแก่ความตายทั้งหมดเป็นผลให้ทำให้ คุณแม่ไม่ได้รับเงินเลยแม้แต่บาทเดียว ข้อที่หก มันเป็นเรื่องน่าประหลาดมากที่ทนายโจทก์ร่วมฟ้องจำเลยแพ้ศาลยกฟ้อง ฟังให้ดีๆนะผู้ชม ทนายโจทก์ร่วมฟ้องจำเลยแพ้ศาลยกฟ้อง กลับ มีหน้าทะลึ่งมาโยนความผิดให้กับคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสำนวนคดี <laughs> ตลกไหมท่านผู้ชม แถมยังตัดพยานหลักฐานออกไปจำนวนมาก ทั้งทั้งที่ภาคประชาชนพวกเราท่านผู้ชม ส่วนภาคประชาชนอื่นเขาพยายามหาความจริงเพื่อทวงหาความเป็นธรรม ให้กับการเสียชีวิตของน้องแตงโม ไม่ใช่การยกฟ้องแบบนี้ ข้อที่เจ็ดน่าสังเกต หลังจากศาลยกฟ้องแล้ว ไอ้ทนายโจทก์ร่วม มีท่าทีปกป้องเจ้าที่รัฐปกป้องคนบนเรือ ท่านผู้ชมฟังให้ดีๆนะไอ้ทนายโจทก์ได้รับคำชมชื่นชมจากจำเลยทั้งหมดว่าทำหน้าที่ได้ดีมาก <coughs> นี่มึงจะช่วยกันมึงทำให้เนียนหน่อยได้ไหม แม่งดิบจริงๆ โคตรจะดิบเลย ข้อแปด ในคดีนี้ไม่มีใครสนใจประเด็นที่อาจารย์ปานเทพ คุณอัจฉริยะคุณหมอธวัชชัยหรือคุณเอกราช ได้ตั้งข้อสงสัยถึงความมีพิรุธและเงื่อนงำไม่มีการนำสืบหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ที่ศาลยกฟ้องตำรวจยี่สิบเอ็ดคน เพราะมีตำรวจยี่สิบเอ็ดคนไปฟ้องคุณอัจฉริยะหมิ่นประมาท แต่ศาลพิพากษาอัจฉริยะชนะ ว่าคดีนี้มีความเงื่อนงำหลายประการแต่ไม่มีการมาพูด ข้อเก้า ทนายเดชาเรียกร้องหาความรับผิดชอบที่อาจารย์ปานเทพ และบ้านพระอาทิตย์ไม่มีหลักฐานเด็ด คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับคุณเดชา เราเข้ามาเรื่องนี้หลังจากที่คดีความมันจบไปแล้วและกำลังยื่นส่งฟ้องศาลแล้ว ถ้าตั้งแต่ต้นเนี่ยถ้าเราเข้ามาเนี่ย เราจะเห็นและเราจะตั้งคำถามที่ถูกต้อง แต่เข้าศาลมันเป็นเข้าสุกเรียบร้อยแล้วเราเข้ามาตอนนั้น เราก็ได้แต่ตั้งข้อสมมติฐานว่าถ้าน้องแตงโมเดินเข้ามาปัสสาวะอย่างนี้แล้วเรือกำลังวิ่งแล้วตกน้ำมันจะโดนใบพัดได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้เราก็พยายามที่จะหา หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์หลักฐานวิทยาศาสตร์มายืนยันว่าข้อสังเกตทั้งเหล่านี้ถูกต้อง ขณะซึ่งทนายฝ่ายคุณข้อเท็จจริงฝ่ายคุณเดชาไม่มีหลักฐานอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว คุณเดชาพวกผมมาจับคดีนี้มาตั้งแต่มาได้แค่สี่เดือน หลังจากที่ทำคดีทนายเพื่อนรักคุณกับทนายตั้มช่อโกง พี่อ้อยเขา ในความเป็นจริงคดีนี้ยังไม่ถึงบทสรุป อย่าเพิ่งคุณพวกคุณอย่าเพิ่งดีใจ เพราะกรมสอบสวนคดีพิเศษกำลังดำเนินการอยู่ตามขั้นตอนเรื่องอะไร ในการในความผิดเรื่องการบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม ที่น่าเศร้าและเป็นตลกร้ายที่สุดทุเรศทุรัง คือเพื่อนคนรักและคนใกล้ชิด ของจำเลยทั้งสี่คน ตลกมากนะ เพื่อนของจำเลยทั้งสี่คนเสือกกลับมาเป็นพยานให้กับโจทก์ ให้การเป็นประโยชน์กับจำเลยทั้งสิ้น ยกตัวอย่างคนรักของยายกติกกับญาติของกติกแม่บ้านแตงโมเป็นต้น ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมฟังผมพูดสั้นๆแบบนี้ ท่านผู้ชมเริ่มเห็นภาพหรือยัง ทุกคนเลยทั้งโจทก์โจทก์ร่วมอัยการ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ทำสำนวน <coughs> เรื่องนี้ยังไม่จบ <coughs> เรื่องนี้ยังไม่จบ ที่ผมรับไม่ได้คือมาบอกว่าทำเรื่องจำลองเนี่ยไม่ตรงต่อความเป็นจริง ก็ใช่สิเพราะมันทำเรื่องจำลองขึ้นมาแล้วมันไปหักล้าง สำนวนคุณหมดเลย พวกคุณนี่ให้การเนี่ยขัดแย้งกันเอง ในเรื่องเวลาที่น้องแตงโมเดินแล้วมาอยู่ที่กราบเรือเพื่อไปข้างหลัง แม้กระทั่งรูปภาพที่เอามาโชว์ว่ากติกนั่งกับแตงโม คุณกติกคุณเนี่ยเป็นผู้จัดการส่วนตัวของแตงโมรับงานแตงโมมา เบื้องหน้าเบื้องหลังมีอะไรคุณรู้หมด เพลินเพลินผมก็พอจะรู้เบื้องหน้าเบื้องหลังคุณเยอะ เรือหายเลยแต่ผมขี้เกียจพูดช่างมันเถอะ วีรกรรมของคุณส่วนตัวก็ไม่ใช่ธรรมดาคุณกติก ถ้าคุณไม่พอใจจะมีเรื่องกับผมก็ได้นะคุณกติก ผมขอท้าคุณตรงนี้ ท่านผู้ชมเห็นหรือยังว่าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย และสำนวน สำนวนที่ศาลท่านพิพากษามาเนี่ย มันเป็นสำนวนที่มีช่องโหว่มากแต่ผมไม่ตำหนิผู้พิพากษาเพราะว่า ศาลจะพิพากษาตามหลักฐานที่โจทก์ ส่งมาให้ และจำเลย แต่ความชั่วของจำเลยคือจำเลยมันไม่ค้าน มันไม่ค้านเลยแม้แต่นิดเดียวกับหลักฐานของที่โจทก์ส่งมา ก็คือว่าชูฟันธงไปเรียบร้อยแล้วว่าคดีนี้ต้องจบลงด้วยแตงโมตกน้ำตาย แล้วก็ ประมาท เหตุผลของการประมาทก็ฟ้องร้องไปก็จบลงด้วยการรอลงอาญา ใครจะได้เงินเท่าไหร่คุณแม่น้องแตงโมจะได้เงินจากใครบ้าง อันนั้นก็ละเอาไว้เป็นที่เข้าใจกัน ท่านผู้ชมจะเชื่อยังไงก็เชื่อไป จะไม่เชื่อก็ไม่เชื่อแต่ว่างานนี้ ไม่มีฟรีอย่างแน่นอน ผมเชื่อนะฮะ ก่อนจะจบเรื่องนี้แล้วก็ไปฟังต่อในวันศุกร์รายละเอียดเนี่ยผมอยากจะฝากอะไรบางอย่าง ให้พวกคุณทุกคน ตั้งแต่ตำรวจที่ทำคดี อัยการที่ส่งฟ้อง นะฮะ ตลอดจนโจทก์ร่วมคือ คุณแม่น้องแตงโมแล้วนายทนายเดชา ตลอดจนพยานทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกระติกแซน ปอโรเบิร์ต คุณเชื่อกฎแห่งกรรมกันบ้างไหม ผมนี่เชื่อ และผมก็เชื่อด้วยว่าอีกไม่นาน พวกคุณจะต้องได้รับผลกฎแห่งกรรมอย่างแน่นอนที่สุด ขอให้เชื่อผมสิ ขอให้เชื่อผม ท่านผู้ชมขอให้เชื่อผม ล่าสุดอาจารย์ปานเทพ เมื่อวานนี้มีคนคนหนึ่งมาให้การ เราอัดเทปไปเรียบร้อยแล้ว คนคนนี้เนี่ย จะเป็นตัวละครในเรื่องของคดีแตงโม ภาคสอง พวกคุณอย่าเพิ่งดีใจไป เพราะคนคนนี้เนี่ย ให้การด้วยตัวเอง ว่ามีการประชุมกันและก็ได้รับความกดดันจากอัยการบางคน มีการจ่ายเงินจ่ายทองกันซึ่งเขายืนยัน ก็เพื่อให้คดีนี้ออกมาไปในรูปแบบของ น้องแตงโมตกน้ำ ท่านผู้ชมครับ สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร คุณเดชาคุณปอคุณโรเบิร์ตคุณแซนคุณกระติกอย่าเพิ่งดีใจ ตราบใดที่ผมยังอยู่เนี่ย ชีวิตพวกคุณไม่มีความสุขแน่ ขอให้เชื่อผมสิ อ่ะ ก็นี่คือเรื่องน้องแตงโมที่ต้องเล่าให้ฟัง